สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองวันนี้ มีรถแหม จะเหมือนสมเด็จเลยก็ว่าได้หาโคตรยากนะครับ HINOMOTO ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยอ่ะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา HINOMOTO E23 นะ ตัวนี้เป็นตัว แถวบ้านผมมาเล่นกันเลย นะครับคานเหลี่ยมฉีดเฉียง เพลาเฟืองนะครับ คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่น ใครใช้ฮีโนจะรู้ดีสีมันจะลอกๆหน่อยนะครับ ผมเปิดราคาก่อนทำสีนะ เพราะว่าเขาชอบเดิมๆกัน ก็จัดไปให้นะครับ สายลพบุรีสระบุรีนี่ ยกให้HINOMOTOเลยนะครับ 75,000นะครับ 75,000ยางหน้านี่ ขนยังไม่ร่วงเลยใหม่กิ๊บเลย ยางหน้าใหม่ นะครับ ยางหลังนี่ดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะใครหาใช้งานอยู่ รถเดิมๆดีไม่เปิดไม่แกะพวกรถมันเป็นรถเก่านอกนะ ใครที่หาใช้งานอยู่ สตาร์ทง่าย โอ้โห นี่ดู เป็นไง ของเขาเลยละฮีโน่อะ เดี๋ยวระบบไฟเดี๋ยวผมเช็คให้ ตอนนี้ติดแต่ไฟเลี้ยวอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรไปมากมาย ไฟเลี้ยวติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดนะครับ นี่ดูเครื่อง แห้งดี นะ แบตเตอรี่นี่ผมใส่ให้ใหม่เลย แบตมาก็ไม่มีมา ใส่แบตไปให้ใหม่เลย นี่หัวฉีดเฉียงนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับคันนี้ พวงมาลัยแน่นๆนะเดิมเดิมจ๋าเลยล่ะ ใครหาใช้งานอยู่ ตอนนี้ถึงฤดูกาลของเขาแล้วทำรุ่นข้าวโพด 75,000ลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ผมขายไม่แรงนะ แพงกว่าเก่าบ้านนิดเดียวเองHINOMOTO สีสันเดิมๆ ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ทำนะครับ ใครที่หารถเดิมๆ มาคันนี้เลย เพราะว่าคนใช้ฮีโนเขาจะรู้ดี สีมันร่อนง่ายมากๆเลยฮีโนอ่ะ75,000 บาท เดี๋ยวเดินมาดูรอบๆเลย นะครับ ตัวนี้มันใกล้จะเป็นตะแกรงห่างแล้วเท่าที่ผมดูนะ นี่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของนุกรถไถมือสองเลย เพราะว่ารถคันแรกที่เอามาขายเลยเป็นฮีโน ท้ายสวยนะ สวยมีสีอ่ะ เนี่ย สวยเลย นี่ดูนี่ดูนี่ดูแป้นแขนกลางดิ ดูแป้นแขนกลางเลย เห็นไหม เนี่ยแขนได้มาสภาพนี้เลย ใครหาอยู่นะ ใครหาอยู่นะครับ โทรเข้ามาเลย 0822388443 เบอร์ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ใครหาHINOMOTOไปทำรุ่นข้าวโพดหยอดตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วน่าจะหยอดกันไปหมดบ้านละ นะครับทำรุ่นข้าวโพด หยอดข้าวโพดนะครับ ของเขาเลย ผมกะว่าอยากจะลงขายสภาพนี้ก่อนเก็บสีนะครับ บางคนเขาก็ชอบรถเดิมๆมาอยากเห็นเดิมๆนะครับ เอามาลงให้ชมก่อน 75,000มีแบตเตอรี่ให้ไม่ไกลผมก็พอจะส่งให้ได้อยู่นะครับ มันก็ขึ้นกระบะตอนเดียวได้ นะพวงมาลัยแน่นๆ ลองมา ดูมาชมได้นะครับ ที่ลำนารายณ์ชัยบาดาลลพบุรี พิมพ์ค้นหาเลยนุรถไถมือสอง หรือเยื้องๆโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา นี่ สองสามคันแรกนี่ที่ผมเปิดร้านที่ผมหัดขายรถเลยนะนี่ เกิดมาจากรุ่นนี้เลย เมื่อก่อนรุ่นนี้พ่อผมก็ใช้อยู่นะครับ เป็นHINOMOTOเนี่ยแหละ พ่อผมก็ใช้ตัว23แรงเนี่ยแหละ ทำนุ่นกระโพดหยอดกระโพด ตอนนี้ขายแดกไปแล้ว มันหลังๆมามันขุดมันไงมันต้องใช้รถไถขุดมันก็เลยไปซื้อสองเพลามานะแต่ก็ยังเสียดายอยู่ เพราะว่า หายากนะครับ รถรุ่นนี้ผมก็เพิ่งได้มานี่แหละ รถเก่าบ้านผมก็ถามเยอะนะ แต่มันไม่มีเลยเก่าบ้านนี่แพงก็เก่าบ้านนิดเดียวเอง ลองเข้ามาดู 75,000นะ ราคาไม่แพง ใครหาไปใช้งานอยู่นะครับผม หรืออยากให้เก็บสีเก็บสันนะ ก็มาคุยกัน อยากให้มาเห็นสภาพนี้ก่อนนะครับ สภาพก่อนเก็บก่อนทำเดิมๆจากนอก นะโอเค ฝากกันไว้ด้วย Hino E23 นะครับ ตัวนิยมแหละ ฉีดเฉียง ตะแกรงถี่เอ๊ะฉีดเฉียง คานเหลี่ยม เพลาเฟืองนะครับ ตัวเล่นนั่นแหละ เพราะว่าเขตนี้ก็นิยมกัน อะไรหาง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ โอเค ฝากกันไว้ด้วยนุรถไถมือสองนะครับ อย่าลืมนะเข้าไปกดติดตามด้วยไป